ครูพาผู้คนกรี๊ดรับล้านมาแล้วค่ะ ครูเลยบอกเขาว่า ครูไม่ได้กรี๊ด แค่เพราะครูอยากกรี๊ด ครูกรี๊ดเพราะครูเชื่อว่าครูได้แบบนั้นค่ะครูบอกแบบนี้ ฟังดีๆนะคะ ครูไม่ได้ฝืน ครูไม่ได้บอกให้ผู้คนฝืน แล้วครูไม่ได้บอกให้ผู้คนนะคะทำลายอะไรเกี่ยวกับตัวเอง แต่ครูกำลังสอนคนคนนั้นว่าเวลาเราได้กรี๊ดสะใจกับคนอื่นนะคะ เราแม่งแบบรู้สึกว่าเราได้เองมันเป็นเพราะอะไรวะ ครูพยายามกรี๊ดตอนแรกใครสามารถ ไปหาโพสต์ของครูเจอครูกรี๊ดแบบนี้กรี๊ดมีดอเด็ก3ตัว กรี๊ดมีไม้ยมก2ตัว เพราะครูกรี๊ดไม่เป็น แล้วกรี๊ดครูก็ไม่ได้กรี๊ดจากภายในครูกรี๊ดจากที่เขาให้ครูกรี๊ด เขาบอกว่ากรี๊ดรับเงินครูก็กรี๊ดแต่ครูก็ปฏิเสธกูไม่เห็นรับเงินสักทีเลยกูกรี๊ดมาเป็นเดือนแล้ว กูไม่เห็นได้อะไรเลย เพราะครูไม่ได้บอกให้คุณมานั่งกรี๊ดแบบนั้น ครูบอกให้คุณกรี๊ดได้ด้วย แล้วเวลาคุณได้ด้วยคุณจะกรี๊ดแบบนี้ฮะกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด เพื่อนแม่งรับเงินล้านนึงแต่คุณกรี๊ดดอเด็ก2ตัว กรี๊ดไม้ยมก2ตัวกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด คุณอย่าฝันว่าคุณจะได้สิ่งนั้น จักรวาลไม่เชื่อจักรวาลด่ากลับมาว่าตอแหล เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ครูเรียนรู้ ครูเรียนรู้จากตัวเอง ครูเป็นคนกรี๊ดไม่เป็นถามพี่อูก็ได้เนี่ยเดินลงมาพอดีครูกรี๊ดไม่เป็นแล้วครูจะแอนตี้คนกรี๊ดพี่อูจะรู้เลยว่าครูแบบ เป็นคนที่ดิบมากครูจะแบบแอนตี้สิ่งเหล่านี้มาก คนงานครูกรี๊ดครูยังดุเลยค่ะ คนงานกรี๊ดเวลาบอสพี่อูหล่อๆอย่างเงี้ยค่ะเดินมาหล่อๆค่ะคนงานครูก็ กรี๊ดครูด่าเลยค่ะ มึงจะกรี๊ดอะไรของมึงอ่ะ ครูเป็นคนแบบดิบอย่างนี้เลยหักดิบแบบหน้าหักไปเลยอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ค่ะ ข่าวดีแม่งขายได้5กล่อง2กล่องครูแม่งกรี๊ดเหมือนครูได้แบบเป็น200ล้านกล่องไปนู่นเลยอะค่ะ นี่คือของจริง นี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นพอครูบอกเขาไปแบบนั้นครูแค่บอกเขาแค่นี้ค่ะว่า ไม่ต้องเยอะลูกไม่ต้องคิดเยอะ ลองแค่มองย้อนกลับไปว่าวันที่คนอื่นเขากรี๊ดกันมาจนถึงวันนี้เขาได้อะไรไปถึงไหนแล้วแล้วลูกอ่ะกลัวการกรี๊ดอ่ะแม่ถามนิดนึงลูกเห็นอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองหรือยังลูก ผลลัพธ์ลูกเกิดไหม เพราะลูกแสดงความยินดีกับคนอื่นไม่เป็น ครูไม่กลัวว่าเขาจะนอยแล้วเลิกทำนะเพราะครูเชื่อว่าครูให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาอยู่ตอนนี้ เขาโคตร VIP นะที่เขาได้คำตอบจากครูไปอ่ะ ครูเชื่อแบบนี้ แล้วคุณเชื่อไหมวันนั้นตอนเช้าเขามาโพสต์อันนี้นานแล้วนะสักประมาณหลายเดือนแล้ว โพสต์แรกของเขามาขึ้นหน้าฟีดครูเพราะเขาแท็กครู เขาแท็กครูเขากรี๊ดขึ้นหน้ากระดาษเลยค่ะว่าเขาคุยกับครูตอนกลางคืนเช้ามาเขาได้ออเดอร์20กล่อง นี่คือแบบครูจำได้แม่นยำแล้วเขาก็อยู่ในไลฟ์นี้ด้วย กรี๊ดหนักมากว่าเต็งได้20กล่องจากการแค่ไปกรี๊ดแสดงความยินดีกับเพื่อนมันทำให้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครูเห็นเขากรี๊ดไม่หยุดเลยค่ะ ครูเห็นไลฟ์ไหนโพสต์ไหนของเพื่อนเขาก็มากรี๊ดกรี๊ดแล้วนพเก้าได้ฉายาว่าไอ้พวกนี้มันบ้ามันกรี๊ดแล้วนพเก้าก็ทั้งบ้าทั้งรวยให้คนเห็นทั้งโลกแล้วค่ะตอนนี้ นี่คือหลักฐานที่ครูมาสร้างให้คุณเห็นว่าทำไมครูถึงให้พวกคุณกรี๊ด คุณจะเถียงไหมล่ะคุณเถียงไม่ออก ครูกรี๊ดรับร้อยล้านพันล้านนะคะ คุณเถียงครูไม่ออกหรอกเพราะมันคือเรื่องจริง ไม่มีใครกล้าเถียงครูเลย เพราะครูจะไม่พูดสิ่งที่ครูทำไม่ได้จำเอาไว้ครูจะไม่สอนในสิ่งที่ครูทำมันไม่ได้ ครูกรี๊ดเมื่อก่อนบ้านครูเขาก็ ตลกครูอะค่ะเพราะเขาไม่เคยเห็นครูกรี๊ดแล้วครูกรี๊ดไม่เป็นครูกรี๊ดเนี่ยกรี๊ดกรี๊ดครูกรี๊ดไม่เป็นค่ะครูกรี๊ดกรี๊ดฝืนๆน่ะกรี๊ดจนวันหนึ่งที่ครูกรี๊ดได้จากใจอะค่ะจนคนขับรถครูอะค่ะบอสพี่อูอะค่ะตกใจไปด้วยอะค่ะ ครูกรี๊ดเลยอะค่ะครูกรี๊ดแบบ หลายคนเคยเจอมาแล้วครูกรี๊ดเอ่ยอะอย่างเงี้ยค่ะ ครูพาคนกรี๊ดเพราะอะไรรู้ไหมคะพลังงานภายในจะดึงดูดพลังงานภายนอกเข้ามาคุณกรี๊ดแสดงความยินดีกับผู้คนไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เองแล้วสิ่งนั้นจะถูกจัดเรียงคิวเข้ามาหาคุณ มันเป็นแบบนี้จริงๆโลกอะค่ะมันไม่สามารถต้านทานได้คุณไม่สามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงของโลกได้คุณไม่สามารถต้านแรงความจริงของโลกได้คุณไม่สามารถต้านในสิ่งที่พี่พูดได้หรือครูพูดได้เพราะครูพูดเรื่องจริงที่โลกใบนี้สร้างมา